อเมริกา ยุโรป ตะวันออกกลาง เขาบอกว่านะแผ่นแผ่นแผ่นดินจะถูกปกคลุมไปด้วยควันเขม่า ข้าวยากหมากแพง จะลงเหว ไทย ไทยเวียดนามกัมพูชาลาวพม่า จะจะเฟื่องฟู ใครมีข้าวจะขายข้าวได้เยอะอันนี้หลวงปู่ชอบบอกว่าจะขายข้าวได้เยอะมาก
ค่ะ
เราจะปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งโลกเขาจะมาซื้อข้าวที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นฉันมีที่นาอยู่สิบห้าไร่ฉันเตรียมตัวค่ะ แล้วพอจบหลังสงครามโลกถล่มไปถล่มมาปุ๊บหลวงปู่ชอบบอกว่าแกนโลกจะเอียง
อืม
พอแกนโลกเอียงปุ๊บน้ำมันจะไหลมาอยู่ที่อ่าวไทย
อืม อันนี้คือไม่ใช่แค่สงครามโลกเนาะคือแบบว่าเออพยากรณ์ไปถึงแบบปรากฏการณ์ด้วยเนาะใช่ไหมคะเออ
ใช่ปรากฏการณ์เลยว่าไทยจะเกิดอะไรมั่งเพราะว่าอ่าครูบาครูบากล้วยองค์ที่แบบว่าเคยเคยดูแลหลวงปู่ชอบตั้งแต่ครูบากล้วยบวชเป็นเณรอ่ะจนแบบว่าหลวงปู่ชอบหลวงปู่ชอบก็คือมรณภาพไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกหรือสามสิบสี่ที่ไม่แน่ใจ แล้วครูแล้วครูบากล้วยก็แบบว่าเออบันทึกไงแล้วแกก็แบบว่าท่านก็บอกว่าตอนตอนนั้นไปอยู่ที่อยู่ที่นิวยอร์กนะหลวงปู่ชอบก็ชี้เลยตึกเดี๋ยวจะโดนชนอะไรต่างๆใช่ไหมก็ไม่มีใครเชื่อหรอกก็หัวเราะกันคำๆ แล้วหลวงปู่ชอบบอกว่าเอ่อ ตัวเฮาเนี่ยไม่ทันจะต้องตายก่อนแต่ครูบากล้วยเนี่ยทัน แสดงว่ามันจะต้องเกิดเร็วๆนี้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเธอดูข่าวเธอดูข่าวนะตอนเนี้ยเห็นไหมปูตินกับอเมริกานี่คือตังหงิดตังหงิดกันแล้วนะกำลังจะบอกว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะ
ทีนี้ก็คือ ค่ะ ใช่หนูหนูติดตามหนูฟังแบบ คุณกรุณาบัวคำศรีทุกวันหนูฟังแบบแบบอ่านข่าวแบบเออดูดูดูติดตามตลอด
อ่ะหนูเล่าหนูเล่ามาค่ะหนูเล่ามาค่ะของหนูของหนูเล่ามาว่ายังไงบ้าง
อ๋อ ค่ะก็แบบว่าแต่จริงๆไม่ได้เก่งอะไรมากแต่เป็นคนที่สนใจอะนะคะแล้วก็แบบชอบเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าก็จบ
ค่ะ
ด้านนี้มาแบบด้วยส่วนหนึ่งอะนะคะก็เลยสนใจ ที่ที่พี่ที่พี่พูดไปมันก็น่าจะเป็นด้านแบบทำนายเนาะแต่ว่าจริงๆมันมีส่วนถูกต้องนะพี่ เพราะว่าเหมือนที่คุณหมอเขาบอกว่าอะไรนะคะ เอ่อตะวันออกกลางใช่ไหมคะจะจับกับฝั่งเอ่อจีนแล้วก็รัสเซียอันนี้ก็จริงนะคะเพราะว่าสงครามล่าสุดตอนนี้ใหญ่ๆมีอะไรบ้างคะพี่อาร์ตี้ใหญ่ๆเลยที่แบบว่าไม่ใช่สงครามในภูมิภาคแต่ว่าใหญ่ๆก็คือหนึ่งก็คือเอ่อ ตอนนี้ก็คือปาเลสไตน์ใช่ไหมคะอิสราเอลซึ่งซึ่งมันก็จะกระจายไปในเอ่อแบบรวมอิหร่านเข้ามาแล้วตอนนี้ถ้าพี่อาร์ตี้ดูข่าวไหมคะถ้าพี่พี่เปิดดูเลย
พี่ดูพี่ดูล่าสุดยูทูบมันมันทวีคูณรุนแรงรุนรุนแรงยิ่งขึ้นนะตอนเนี้ย มันไม่ได้เบาเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่คือตอนนี้ล่าสุดคือคือยูเครนเนี่ยก็ก็ยังยังยังไม่จบนะคะแต่ว่าอเมริกาเนี่ยก็คือแบบว่าตอนนี้ก็คือแบบหนุนหลังอิสราเอลสุดฤทธิ์เลยแบบ คือก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมอเมริกาถึงแบบว่าเออเหมือนแบบหนุนหลังอิสราเอลสุดฤทธิ์แต่ว่าก็น่าจะเหตุผลอยู่ไม่กี่อย่างอะค่ะคือคือแบบเออคนอิสราเอลที่อยู่ใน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 อเมริกามีอิทธิพลมากนะพี่อาร์ตี้
อืม
คือแบบโดยเฉพาะแบบเออพวกยิวอะค่ะที่เขาอยู่ในแบบองค์กรสำคัญสำคัญเช่นองค์กรเอ่อด้านการเงินธนาคารต่างๆในอเมริกาหรือว่าด้านศาลต่างๆอะหรือว่านักการเมืองต่างๆอะเป็นยิวเยอะมากเลยนะพี่อาร์ตี้นะเนี่ย เออคนที่จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีของอเมริกานะพี่อาร์ตี้จำเป็นจะต้องเอาใจยิวด้วยนะคะถ้างั้นถ้าถ้างั้นอ่ะมันจะมีส่วนในการสนับสนุนของคนในประเทศด้วยและแบบดังนั้นเนี่ยอเมริกาหนุนหนุนอิสราเอลแบบว่าสุดฤทธิ์เลยที่เนี่ยข่าวล่าสุดก็คือว่าอิสราเอลอ่ะอย่างที่
อืม อืม
มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะพี่อาร์ตี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาแบบล่าสุดเลยก็คือว่ามีการล้างแค้นกันแล้วก็คือว่าอิสราเอลอิสราเอลค่ะไปยิงเอ่อสถานทูตในซีเรียสถานทูตอิหร่าน ซึ่งตามกฎเนี่ย
อืม
ตามกฎเอ่อของประชาเอ่อตามตามความหมายเนี่ยก็คือสถานทูตเนี่ยที่อยู่ในประเทศใดก็ตามเนี่ยถือเป็นอาณาเขตของประเทศนั้นนั่นหมายความว่าอิหร่านเอ้ยอิสราเอลเนี่ยไปบุกเอ่อสถานทูตในเอ่อในซีเรียเนี่ยของอิหร่านนะคะก็ถือว่าเป็นการเอ่อบุกรุกประเทศอิหร่านเหมือนกันเออซึ่งซึ่ง มันก็สืบเนื่องมาจากที่อิหร่านเนี่ยเออไปสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายอะค่ะพี่อาร์ตี้เออให้มาโจมตีให้มาโจมตีเอ่ออิสราเอล
อืมค่ะ
ต่ออีกทีหนึ่งอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮิบบัลเลาะห์ที่อยู่ในเลบานอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะซับซ้อนไปอีกอะไรเงี้ยทีนี้เอาเป็นว่าก็คือว่าอิหร่านก็ไม่ยอมนะอิหร่านก็ไม่ยอมเพราะว่าอิหร่านก็ก็คือแบบศักดิ์ศรีด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อิหร่านก็มี
อืม
back ใหญ่ด้วยที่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 พี่อาร์ตี้บอกก็คือ อิหร่านเนี่ยเป็นเอาง่ายๆว่าเปรียบเทียบเป็นเสือสองตัวระหว่างแบบใหญ่มากใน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  Middle East ก็คือแบบว่าถ้าเปรียบเทียบเฉพาะเอ่อ
ตะวันออกกลาง อือฮึ
ตะวันออกกลางก็คือซาอุนะคะซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิหร่านเขาอ่ะจะเป็นเหมือนผู้นำของ
อืม
อิสลามแต่ว่าแตกต่างนิกายกันอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ถูกกันนะคะแต่ว่าคืออิหร่านเนี่ยได้รับหนุนมาจากคือหนุน back มาจากเอ่อรัสเซียปูตินแล้วก็จีนด้วยค่ะก็คือแบบหนุนหนุนสุดฤทธิ์ส่วนอเมริกาก็หนุนอิสราเอลที่มันไปกันใหญ่เลยก็คือแบบว่า คือถ้ามันจะเกิดสงครามโลกก็คือมันจะเอี่ยวเอาประเทศต่างๆเข้ามาแบบว่าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยทำนองนี้ค่ะพี่อาร์ตี้งั้นเนี่ยตอนเนี้ยในฐานะที่เราเป็นคนธรรมดาก็คือทองคำก็คือน่าจะ
อืม อืม
safe สุดนะคะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าแบบธนาคารทั่วโลกอะค่ะตอนนี้ตุนทองคำกันมากแล้วนะคะเพราะว่าเงินเนี่ยบางบางประเทศอย่างเช่นเงินบาทเนี่ยถ้าเราเก็บไว้เนี่ยมันก็อาจจะเงินเฟ้อได้ค่าก็จะลดลดลดลงมาตอนนี้หนูก็เก็บทองคำไว้เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
เพียตี้ก็เก็บทองค่ะมีทองเปลวกับทองก้อนอยู่ชอบแจกทองด้วย อืมอ่ะเออเออใช่ใช่ครับถูกต้องเลยแล้วแล้วไม่ฟังพี่ฟังจากคำทำนายหลวงปู่ชอบบอกว่างี้นะเอ่อ
ค่ะ
ข้าว ต่อไปตอนพอหลังสงครามโลกครั้งที่สามจบอะ เขาจะต้องพึ่งพาอาหารจากบ้านเรา ใครมีนาข้าวเตรียมตัวเลยนะครับเพตตี้ไปทำนาดีกว่าเพราะว่าเอ่อพ่อเสียไปให้นะเธอนานานาสิบห้าไร่พอไหมสิบห้าไร่
<laughs> น่าน่าจะได้นะคะมีนาต่อไปอาจจะเป็นแบบเออขุมทรัพย์ที่ดีกว่าทองอีกด้วยนะต่อไป
อ่ะจริงๆเขาบอกก็
พื้นที่ใช่ไหมคะเออ
ฉันเชื่อในคำหลวงปู่ชอบนะเขาบอกว่า อ่าต่อไปอ่ะพอจบสงครามโลกแล้วเนี่ยฝั่งนี้ไม่มีกินนะเศรษฐกิจจะดาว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 แล้วไอ้ควันเขม่าไอ้พวกสงครามหลังจากนั้นน่ะมันใช้เวลาเยียวยาในการทำนานมากเผลอๆฉันแบบว่ากลัวระเบิดมันจะมาลงฝั่งนี้ด้วยซ้ำ ฝั่งเนี้ยมันจะมันจะลุกลามมาก เราไทยเราจะไทยเราจะได้ส่งออกข้าวเยอะแยะมากมายตอนนี้ให้เก็บกักตุนข้าวเอาไว้แล้วก็เงินสด เยอะ
อืม แล้วแล้วการเลือกตั้งของอเมริกาที่จะเกิดขึ้นเดือนพฤศจิกาก็ก็สำคัญนะพี่เอตตี้แบบว่าใครจะเป็นผู้นำทรัมป์จะขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยก็มีส่วนกับสงครามโลกเหมือนกันนะเพราะว่าทรัมป์เขาประกาศว่าเหมือนประมาณว่าถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดีเขาเออสงครามจะจบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เขาโฆษณาแบบว่าไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วเขาก็บอกว่าที่มันเกิดสงครามทุกวันนี้เพราะว่าไบเดนแบบแบบเหมือนอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเออไม่เก่งทำนองนี้ค่ะพี่เอตตี้อืม
โอ้โอ้ อันนี้เรารู้เพราะว่าบอกว่าพอ คือคือ support อิสราเอลเต็มที่เลยอ่ะเข้าใจไหม มันมีมันต้องมีอะไรลึกกว่านั้นซึ่งเราไม่รู้ฉันว่ามันลึกกว่านั้นอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าถ้า มันลึกมากพี่อาร์ตี้ไอ้พวกแบบอะไรนะที่เขาทำอะไรนะเออเออแบบ
อืม
production ของแบบดิสนีย์วอลอะไรอย่างเงี้ยที่เก่งๆอ่ะเป็นยิวหมดเลยคือยิวคุมทุกอย่างแบบว่าเป็นบอส top top ของอเมริกาทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
คือแบบว่าจะ คือไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างๆอ่ะคือทุกคนต้องพึ่งพายิวนั้นเนี่ยจะเห็นว่าแคมเปญของแบบว่าเออคนหาเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือไบเดนเนี่ยเขาเขาไม่เขาไม่ทิ้งเอ่อ
อืม
อิสราเอลเลยนะคะ ถ้าเขาบอกว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งบอกว่าไม่เอาอิสราเอลเนี่ยคะแนนเขาเขาลดลงเยอะมากนะเนี่ยเหมือนของของเหมือนแบบ ต้องเอาใจอะค่ะต้องเอาใจอืมแต่ว่าหลังๆมานี่ก็ก็
ใช่
ก็เริ่มระหองระแหงกันอยู่มีช่วงหนึ่งที่ว่าเอ่ออิสราเอลเนี่ยไปรบปาเลสไตน์แบบว่า เกินไปอะค่ะแล้วแล้วอเมริกาก็ก็ห้ามอืมห้ามห้ามอยู่ช่วงนี้แบบว่าลงลงมติใน
อืม
ยู เอ็น ว่าแบบพยายามอย่าอย่าให้หยุดให้หยุด หยุดลงหน่อยหยุดยิงเพราะว่าคนมันตายเยอะมาก
จริงเธอ
ใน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 เอ่อปาเลสไตน์อะค่ะโดยเฉพาะในใน
โอ้
ในเมืองตรงนั้นนะคะเออ
มาฉันฉันก็งงว่าอเมริกาอยู่ต้องไกลทำไมไปยุ่งอะไรกับเขาแต่เดี๋ยวต้องต้องคอยจับตามองนะเอางานโอเคนะเดี๋ยวพอเราช่วง